โดรนดับเพลิงจะถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งระบบการปล่อยสารดับเพลิงได้ สาม รูปแบบ ได้แก่ การทิ้งลูกบอลดับเพลิง การทิ้งขวดดับเพลิง และการติดตั้งระบบฉีดน้ำสารดับเพลิง และจะพัฒนาซอฟต์แวร์การควบคุมโดรนดับเพลิง ให้สามารถควบคุมโดรนให้ทำภารกิจได้อัตโนมัติ สามารถควบคุมโดรนดับเพลิงในโหมดฝูงบิน หรือการทำงานพร้อมกันครั้งละหลาย ๆ ลำ โดยอัตโนมัติ ตลอดจนมีระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยและสถานะเรียลไทม์และออกแบบระบบติดตั้ง และการปล่อยสารดับเพลิงไปยังจุดเพลิงไหม้ ทำคู่มือและหลักสูตรสำหรับการสาธิตและการอบรมใช้งานโดรนดับเพลิง กิจกรรมส่งเสริมการอบรม โดยการแข่งขันโดรนดับเพลิง เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจของบุคลากร อบรมการดูแลรักษาโดรน การซ่อมแซมเพื่อให้เกิดการใช้งานอย่างยั่งยืน และติดตามประเมินผล โดยการติดต่อเครือข่ายให้แลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่ออัปเดต และการวางแผนการทำงานร่วมกัน
ในประเทศไทยเราณเวลานี้เป็นฤดูแล้ง เกิดไฟป่าขึ้นอย่างมากมาย สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับ เราก็เลยร่วมกับสำนักงานการบินแห่งชาติ และเด็กๆเยาวชนหนูน้อยเจ้าเวหาทำการวิจัยและผลิตโดรนขึ้นมาอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือโดรนดับเพลิงที่ประยุกต์มาจากการใช้โดรนแปรอักษรที่กดนิ้วเดียวโดรนสามารถขึ้นเป็นร้อยร้อยลำ เรามาประยุกต์โดยการทำให้ลำใหญ่ขึ้น และใส่อุปกรณ์เกี่ยวกับดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นบอลดับเพลิงหรือสารเคมีต่างๆ ให้บินขึ้นเป็นฝูงแล้วไปดับไฟป่านะครับ และนอกจากนี้เรายังทำโดรนที่สามารถบรรทุกสารเคมี หรือน้ำยาเคมีไปทิ้งเพื่อให้เกิดการดับ ได้อย่างรวดเร็ว และเรายังมีโดรนอีกชนิดหนึ่งที่สามารถนำไปฉีดน้ำนะครับ ต่อเข้ากับท่อ แล้วดึงสายยางขึ้นไป พร้อมกับฉีดน้ำเป็นละออง เพื่อช่วยในการลดความร้อนและดับไฟได้ในที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะนำโดรนออกไปทางด้านดับไฟป่าเนี่ยเราก็จะต้องมีโดรนสำรวจนะครับ ซึ่งทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับ เราก็ได้ผลิตโดรนที่สามารถบินสำรวจล่วงหน้าก่อนว่าเกิดไฟป่าณบริเวณใด เราก็จะนำโดรนที่ใช้ดับไฟป่าบินออกไปทำภารกิจต่อในที่สุดครับ